แล้วไปบอก
ไปที่หมอชิด
ที่ช่องว่า
ฮะ
เรามาร่วมรายการแล้ว
อ๋อ
5 นาที5 นาที5 นาที
ครับผม
โอ้โห
โอ้โห
โอเคโอเคโอเค
นี่เขาจะมีฉายาใหม่ในวงการแล้วนะฮะ
ยังไงจ๊ะ
ว่า
ยูโร5นาที
ยังโอเคครับดีกว่า5วิฮะ
พระเอกช่อง 7
ค่ะ
หมายเลข10ยูโรเลยนะครับ
โอ้โห
เดี๋ยวยูโรเขาบอกเขาอยากจะยืนอยู่เป็นคนสุดท้ายนะฮะ
ครับผม
จริงเหรอ
คุณฝนเลือกเขาเป็นคนแรกเลย
อ่า
แต่ว่าผมตกคนแรกแล้วครับตอนนี้
ยูโร มีอะไรอยากจะบอกคุณฝนหน่อยไหม
ขอบคุณมากครับที่ให้เกียรติผมความใฝ่ฝันผมคือจะยืนคนสุดท้าย
อ่า
ที่ฝนทำให้ผม
ผิดหวังเหรอคะ
ครับผม
โอ้มาให้ปลอบใจแล้ว
โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ปลอบใจปลอบใจหน่อย
ขอบคุณครับ
ครับ
ระวังเนื้อพี่ฝนยุ่ยติดมือนะจ๊ะยูโร
บ้าเหรอเพิ่งออกจากฟรีซมาเมื่อเช้า
เอาล่ะเลือกมาแล้วนะครับ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งพ่ายแพ้
ชั่วชอบ
ไม่ใช่ครับ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งพ่ายแพ้ นึกอะไรได้พูดออกมาครับ
ชอมชอบชมเชย
ไม่ใช่ครับ
ชอบชีพชาชา
อีกฝ่ายหนึ่งพ่ายแพ้
สุดชดสวด
ไม่ใช่ครับยูโร
ชิด
ไม่ใช่
ชอบ
หมดเวลาครับ
ชนะ
ชนะไง
โอ้โห
ยูโรไปคิดถึงอะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับ
ไหนเราบอกเราจะยืนอยู่เป็นคนสุดท้ายไง
ตื่นเต้นมากนี่ผมขับมาไกลมากเลยนะครับ
ขับมาจากไหนคะ
ครับ
จากช่อง 7
โอ้โห
อยู่
ครับมาถึงนี่ ผมใช้เวลานั่งขับรถมานานกว่าที่มารายการอีกครับ
อ๋อ
ผมมายืนตรงนี้ไม่ถึง10 นาทีครับผม ไปซะแล้ว
โอ
โอ้
้
และในที่สุดผู้ชนะในการดวลครั้งแรกได้แก่คุณฝน
พ่อคุณ
ธนสุนธร
โอ้
เอาเป็นว่าเดี๋ยวยูโรขับรถจากสตูกลับไปที่หมอชิดนะฮะ
ครับผม
กลับไปที่หมอชิด
แล้วไปบอก ที่ช่องว่า
ฮะ
เรามาร่วมรายการแล้ว
อ๋อ
5 นาที5 นาที5 นาที
ครับผม
โอ้โห
โอ้โห
โอเคโอเคโอเค
นี่เขาจะมีฉายาใหม่ในวงการแล้วนะฮะ
ยังไงจ๊ะ
ว่า
ยูโร5นาที
ยังโอเคครับดีกว่า5วิฮะ
พระเอกช่อง 7 ยูโร5 นาทีครับ
ยูโร 5 นาที โถ
อ้อมมีอะไรอยากจะบอกยูโรไหม
ก็บอกแล้วไงว่าอย่าพูดเยอะ
มีอะไรอยากจะบอกคุณฝนหน่อยไหม
ขอบคุณครับ
ทำไมบอกสั้นจังเลยอะ
ครับขอบเพราะว่าผมมาสั้นๆครับผม
โอ้โห
อ๋อเหรอ ไม่ตอนนี้เป็นโอกาสที่เราทำให้เราอยู่ยาวขึ้นเราพูดยาวๆได้
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเราต้องเอาเวลานี้เพื่อที่จะเกิน10 นาทีใช่ไหม
จะได้เป็นที่จดจำ
ใช่
ครับจะได้คุ้มกับค่ารถ
ใช่
ครับผม
อ๋อโอเคเรามาปูเสือนั่งคุยกันมา
เอาไหมฮะ ครับผมก็สู้ๆนะครับ
ค่ะ
ขอให้ได้ชัยชนะนะครับ
ค่ะพี่ก็จะติดตามผลงานของยูโรนะ
พี่ครับ ล้างแค้นให้ผมด้วยนะครับ
เออโอ้โห มีฝากแค้นด้วยเหรอ
ครับผม
เอาล่ะมีฝากไว้ด้วยนะ
ฝากแค้น
ฝากไว้ฮะ
อ่ะตอนนี้ยูโรก่อนจะไป
ไว้ด้วย
ฝากผลงานสักนิดหนึ่งครับ
ตอนนี้ก็ถ่ายละครเรื่องมัทุรสโลกันครับกับดวงใจกบฏครับ
โอเคติดตามได้นะ
ติดตามได้ครับ
ในละครเราอยู่ยาวไหม
อยู่ยาวครับไม่เหมือนที่นี่ครับผม
อ๋ อในละครเราอยู่ยาวนะ
ครับอยู่ครับอยู่ครับ
ไม่ใช่เปิดมาตอนแรกเราโดนยิงเปี้ยงโดนยิงเปี้ยงไปเลยนะ
พี่เออย่าพูดอย่างนี้สิครับมันเพิ่งเปิดกล้อง
อ๋อมันเพิ่งเปิดกล้องโอ
ครับถ้า
อ๋
เค
พูดอย่างนี้เดี๋ยวทางผู้จัดเขาจะได้ยิน
อ อ
อ๋อ
ฮะ
ืม
จัดบทนี้ให้ยูโรสักหนึ่งบท
คงไม่โอเคครับ
ไม่โอเคนะแซวกันเล่นๆคุณ
ผมขออยู่ยาวๆแล้วกัน
อ่า
ฝนมีอะไรอยากจะบอกยูโรหน่อยไหม
ค่ะก็จริงๆแล้วที่เลือกยูโรเนี่ยเพราะว่าเหมือนแบบน้องน่ารักอ่ะ
ครับ
แล้วเราก็เหมือนกับว่าอยากจะพูดคุยด้วยเหมือนร่วมงานด้วยนี่
จริงๆพูดคุยตอนคนสุดท้ายก็ได้นะครับไม่ต้องพูดคุยคนแรกก็ได้นะฮะ
ทำไมรีบไปพูดคุยกับเขาจังเลย
แพ้คนหล่อ
อ๋อ
แพ้คนหล่อนะคะยังไงก็พี่จะติดตามผลงานของยูโรนะคะแล้วก็หวังว่าเรื่องของเราในวันนี้จะเป็นที่จดจำไปตลอดเนาะ
อ๋อ โอ้ ครับผมคงจำครับผม
คงจำพี่ฝนไปตลอดชีวิตของยูโรใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับ
รักนะ
ขอบคุณครับ
จ้าตกลงไปไม่เจ็บค่ะไม่เจ็บนุ่มมาก
ถ้าน้องเขาเป็นอะไรไปคุณฝนดูแลหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวฝนรับเลี้ยงค่ะ
โอ้ ฝากตัวเลยได้ไหมครับ
อะไรนะ
ได้
ฝากตัวเลยได้ไหมครับ
เอาเชิญเลยครับเชิญคุณจะไปฝากตัวเชิญเลยครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอ้งี้คุ้มแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
ขอฝากตัวหน่อยนะครับ
โอ้โห นี่พี่ไม่ใช่เจ้าแม่ตะเคียนนะพี่ไม่ใช่เจ้าแม่ตะเคียนนะ
แหม
โอเคโอเคครับโชคดีครับ
โอเคครับ ครับ
มาเชิญ
ลงไปไม่เจ็บครับลงไปไม่เจ็บขอให้ยูโรดังๆอะไรเร็วๆมันดีรู้ไหมแสดงว่าน้องจะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว
ครับผม เจ็บกว่าคือจบเร็วนี่แหละฮะ ครับผม
โด่งดังอย่างรวดเร็ว
ขอบคุณครับ